จำมาหมด งงไหมครับ งงนะ นี่มันศตวรรษที่21แล้วเนี่ย มันเลยความคิดไปแล้วมันก็เลยหยุดคิดนั่นเองครับ เนี่ยปัญญาจะต้องมาจากการหยุดคิดนะให้รู้ไว้คิดจนหยุดคิดนะฮะจึงจะได้ปัญญาที่ว่าเนี่ยเอาใครจะย้อนแย้งก็ย้อนแย้งไปที่ไหนครับ ให้ลุงเปลี่ยนคำพูดลุงไม่เปลี่ยนอยู่แล้วครับ เพราะว่าลุงเซตภาษาไปเรียบร้อยแล้วว่าเป็นองค์ความรู้ใหม่ในศตวรรษที่21นะแม่ เพราะฉะนั้นใครจะเอาองค์ความรู้ ศตวรรษไหนมาก็ไม่ว่ากันมาคอมแพ้กันไป ลุงก็เดินหน้าตามภาษาลุงก็แล้วกัน อะไรทำนองนี้ครับ ก็หวังว่าคงจะเริ่มทั้งหมดก็คือภาษาทั้งสิ้นที่พูดกันมา เห็นไหม เพราะภาษาเนี่ยการที่เขียนว่าความรู้ก็คือภาษาเขียนมาก็คอควายวอแหวนสระอามอม้าความ รู้รอเรือ ไม่โท สระอูรู้ ก็คือภาษา ภาษาก็เป็นสิ่งสมมติเนี่ยเห็นไหม มันก็วนเวียนวังวนอยู่ที่สิ่งสมมติทั้งนั้นน่ะสรุปทุกวันนี้มนุษย์ทุกคนจะมาถกเถียงกันด้วยสิ่งสมมติ เห็นไหมครับ เถียงมาที่เนี่ย นะไม่ว่าจะเป็นจำตำรามาตั้งแต่ยุคไหน 2,000 กว่าปีอยู่ตรงนั้นทีนี้ ในเรื่องของศาสนาพระองค์ก็บอกว่าเกิดขึ้นตั้งอยู่เปลี่ยนไปเป็นของธรรมดาโลก ก็แปลว่าถ้าบอกว่าพระไตรปิฎกมันเกิดขึ้นมาตั้งแต่วันนู้น 2,500-600 ปีที่ผ่านมานั่นนะครับ ไม่ยอมเปลี่ยนแปลงเฉยเลยโยมใช่ไหมครับ อย่างนั้น กฎพระไตรลักษณ์เอาไว้ไหนทีเนี้ย ทุกขังอนิจจังอนิจจังคือเปลี่ยนแปลงเอาไว้ไหนล่ะครับ คิดคือไม่ฉุกคิดกันนะว่า นี่ไงถึงบอกว่ามีแต่คำว่าจำ มีแต่ความจำไม่มีความคิดงงไหมครับทีเนี้ย พอเวลาผมพูดตรงนี้มันก็ย้อนแย้งตัวท่านก็ไม่ไปแล้วล่ะครับมันย้อนแย้งไป มันก็จุกอกโอเคไหมครับ ใช่ไหมลุงพูดต้องการไม่ให้ใครจุกอก ก็ต้องเปิดรับสิ่งใหม่ลองดูสิครับมันไม่ได้สูญเสียหายแต่ประการใด ใช่ไหมครับเรื่องอย่างนี้เป็นเรื่องที่อยู่ในตลาดสดตลาดแห้งมากเหลือเกินครับความจำนะครับ ผิดจากตำราโอ้จะเป็นจะตายประมาณนะครับ มันขลังอะไรกันนักหนามาเยอะแล้วจะเผาให้ดูจริงๆ จริง ที่จริงนะกับลุงเนี่ยไม่ได้จริงนะเอาไม้เยอะพวกตำราเนี่ยจะเผาทิ้งให้หมด แล้วจะเขียนให้ใหม่ยากนะ ใช่ครับมันต้องเผาตำราทิ้งหมดมันมีแต่นะ เดี๋ยวนะอะไรนะ อ๋อมีหน้ากันนะครับ มีหน้านะฟังให้ดีนะครับว่าไม่รู้มันเหลือแต่กับตลาดไม่รู้นะครับพูดไปมันก็ด้นไปเนาะ เรื่องความเชื่อเนี่ย